สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สามสิบห้า นะคะ คืนวันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โตริโนเสมอเวเนเซีย หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คืนวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปาม่าแพ้โคโม ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง กายารีแพ้อูดิเนเซ่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง เลเช่แพ้นาโปลี ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง อินเตอร์มิลานเฉือนชนะเวโรนา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คืนวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอมโปลีแพ้ลาซิโอ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง มอนซาแพ้อตาลันตา ศูนย์ ประตูต่อ สี่ โรม่าเฉือนชนะฟิออเรนติน่า หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โบโลญญาเสมอยูเวนตุส หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง คืนวันจันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจนัวแพ้เอซีมิลาน หนึ่ง ประตูต่อ สอง สถานการณ์ตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เดินทางมาถึงสัปดาห์ที่ สามสิบห้า แล้วนะคะ โดยนาโปลีนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง สามสิบห้า นัด ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ แปด แพ้ สี่ มี เจ็ดสิบเจ็ด แต้ม อันดับ สอง อินเตอร์มิลานค่ะ สามสิบห้า นัด ชนะ ยี่สิบสอง เสมอ แปด แพ้ ห้า มี เจ็ดสิบสี่ แต้ม ช่องว่างระหว่างคะแนนทิ้งห่างกันเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้น และเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ สาม นัดนะคะ อตาลันตาอันดับที่ สาม สามสิบห้า นัด ชนะ ยี่สิบ เสมอ แปด แพ้ เจ็ด มี หกสิบแปด แต้ม อันดับที่ สี่ ยูเวนตุส สามสิบห้า นัด มี หกสิบสาม แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ ห้า คือทางด้านของโรม่า และอันดับที่ หก คือลาซิโอ อันดับที่ เจ็ด โบโลญญาค่ะ มี หกสิบสอง แต้ม อันดับ แปด ฟิออเรนติน่า ห้าสิบเก้า แต้ม อันดับ เก้า เอซีมิลาน ห้าสิบเจ็ด แต้ม อันดับ สิบ โคโม มี สี่สิบห้า แต้มนะคะ อันดับ สิบเอ็ด โตริโน และอันดับ สิบสอง คืออูดิเนเซ่ มี สี่สิบสี่ แต้มเท่ากัน อันดับ สิบสาม เจนัว มี สามสิบเก้า แต้ม อันดับ สิบสี่ ค่ะ กายารี มี สามสิบสาม แต้ม อันดับ สิบห้า เวโรนา และอันดับที่ สิบหก คือปาม่า มี สามสิบสอง แต้มเท่ากัน อันดับ สิบเจ็ด เลเช่ มี ยี่สิบเจ็ด แต้มค่ะ อันดับ สิบแปด เวเนเซีย ยี่สิบหก แต้ม อันดับ สิบเก้า เอมโปลี ยี่สิบห้า แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ คือมอนซา มีเพียงแค่ สิบห้า แต้ม ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ในสัปดาห์ที่ สามสิบห้า มาเตโอเรเตกีจากอตาลันตายิงไป ยี่สิบสี่ ประตูนะคะ ตามมาด้วยมอยเซคีนจากฟิออเรนติน่า สิบเจ็ด ประตู อเดโมลาลูกแมนจากอตาลันตายิงไป สิบสี่ ประตู มาคุสตูรามจากอินเตอร์มิลานยิงไป สิบสี่ ประตู และโรเมลูลูกากูจากนาโปลียิงไป สิบสอง ประตู โปรแกรมการแข่งขันกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ สามสิบหก คืนวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอซีมิลาน พบกับโบโลญญา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โคโมพบกายารี ยี่สิบ นาฬิกา ลาซิโอพบยูเวนตุส ยี่สิบสาม นาฬิกา เอมโปลีพบปาม่า หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อูดิเนเซ่พบมอนซา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เวโรนาพบเลเช่ ยี่สิบ นาฬิกา โตริโนพบอินเตอร์มิลาน ยี่สิบสาม นาฬิกา และนาโปลีพบเจนัว หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวเนเซียพบกับฟิออเรนติน่า ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และอตาลันตาพบโรม่า หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ